สวัสดีครับพี่น้องครับมาแล้วมาอีกแล้วนายห้อยหลอยมาอีกแล้วพี่น้องครับนายห้อยมือใหม่ มื้อนี้ย่างมาเบิ่งงัวแม่ใหญ่นาง นะครับเล่าว่าเราอยากขายงัวคือกันบาดนี่เห็นหมูลงขายหลายแล้วเพิ่นก็อยากขายสันตัวเบิ่งติล่ะพะลาสิเอาเขาไปสีบ่เฮือจังไดมาเบิ่งแวะมาเบิ่งก่อน โอ้ยโทรศัพท์ก็อยากห่างแล้วพี่น้องเอ้ย สูดแน่งก็บ่ได้กล้องมันสั่นมันจังไดโอ้ยอยากได้เครื่องใหม่ล่ะบ่
แต่เงินในบัญชีหน่อยเนี่ยก็โทรศัพท์ก็จากห่าง
โอ้ยเงินก็บ่มีบาดโทรศัพท์ก็อยากห่างคิดหาเงินใส่ซื้อยังเอาเขาไปสีติเดี๋ยวนี้
เออว่าไง
มาแม่มาเบิ่งงัวได้นี่ใส่แม่นางนั่น
โอ้ยไปเลาะใส่นอกมัน
เด้ คือว่าจะขายงัวขายงัวสองตัวนี่ช่วงนี้นายห้อยกำลังหาวได้ได้ห้อยใหม่ได้นี่
ว้า
นายห้อยร้อยนะครับนายนายห้อยใหม่
คือคือคือ
นี่บ่อยู่โฮมขามนี่บ่
เออเนี่ยละคู่แม่ลูกผมขามเนี่ยละ
สองตัวนี่บ่
สองตัวเนี่ยละพอดีแม่ลูกมัน
โอเคโอเคเอาเอาให้ข่าวรถเจ้าก็สิมาเบิ่งดอกสัน ได้ยินเพิ่นบอกราคามื้อเช้านี่เพิ่นว่ามาทายลงให้แน่ แม่ยานางเพิ่นจะขายงัวเพิ่นนะครับพระลาก็เลยว่ามาทายให้อีแม่แน่ว่าซั่น จานร้อยก็เลยมา อันมุมๆนี่บ่แม่นบ่มุมๆนี่ โอ้ตัวมุมบ่แม่นเนาะ โอ้สองตัวนี่เนาะ โอ้สมราคางัวใหญ่ งัวใหญ่เป็นตาสมราคาบ่พี่น้องนี่สองตัวนี่ โอ้ เฮ็ดเองเป้งอยู่ตัวนี่สูงเจินเทินตัวนี่ คุณบ่นี่ ตัวนี้ตัวเถิกตัวเนี่ย โอ้ลูกสองแม่ลูกบ่ สามก็อยู่ในท้องโอ้สองแม่ลูกสามก็อยู่ในท้องมาลูกมา มาลูกมามาเออโอ้ยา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 เบิ้งเบิ้ง ยายายาอียังก็ซื้อว่านี่ยังก็นี่ อีนวลนวล อีนวล โอ้ยห่วงหยา ไปไปกินยาไปลูกไป ยายายา เออคุณคุณนี่จังสิได้ไหม สองโตสามกับตัวอยู่ในลูกอยู่อยู่ในท้องว่าสั่นเพิ่นว่า บักเถิกตัวเนี่ย โอ้เอาเบิ่งหุ่นมันพี่น้องครับเบิ่งหุ่นเบิ่งห้างมัน สองตัวสามกับตัวอยู่ในท้อง นะครับตัวอยู่ในท้องกำลังม่านเฮ็ดอ่องป่องอยู่พี่น้องครับนี่อีสีนวล โอ้เป็นหยังงัวก็มักแต่ซื้อนวลแต่นองัวนี่นอ มาเสียไปมาเบิ่งแม่นายห้อยไหมน่ะ หวงลูกเด้อนี่หวงลูกหรือหวงหญ้าบุนี่ เพิ่นนั่นย่านเขามาซื้อว่าจัก ย่านพี่น้องมาซื้อว่าจักนี่ ย่างใส่หัวมาสิตึบๆเลยว่างั้น ไปนวลไปโอ้มันหวงลูกบ่ได้ <laughs> บ่นัวไปกินยาไปกินยาบ่หวงดอก ท้องกำลังม่านพี่น้องครับนานเบิ่งเบิ่ง นวลไหนนวล พูนงวกใส่ตัวเพิ่นตื่นกล้องได้ว่างั้นย่างลูๆมา หวงลูกหวงลูกบางทีมันนำไปแล้วนั่น หวงลูกหวงลูกสุดเสือกละละบ่เป็นหยังดอกผูกจ้ออยู่
ลูกเจ้าเป็นบ่าวแหละสมสิพ่อได้เมียน่ะจะยังสิหวงอยู่
หวงหวง กินยาดีอยู่พี่น้องนะครับกินยาดีสวงเต็มดี นะครับ สองแม่ลูกเพิ่นว่ามาเจ็ดสิบสอง นะครับมันเป็นงัวสูงงัวใหญ่ นะครับเพิ่นก็เลยอยากได้ราคาแหน่จักหน่อยนะครับเพราะว่าตัวอยู่ในท้องก็มีอีกตัวหนึ่ง นะครับ คันสีภาษานายห้อยกะสองตัวนั่นละครบหนึ่งนั่นละแต่ตัวในท้องเพิ่นบ่นับดอก แต่บ้านเฮาบัดว่าเสียดายมัน พออยู่ในท้องมันก็กำลังสิ กำลังม่านได้สักเดือนละบุสามสี่เดือนละบ่หันโอ้ยางใส่คนรูๆได้ได้บาทนี่ หวงลูก หวงบักเถิกนี่ อีนวล ไปจังไหนเด้อนี่ฮะ
คันว่าหวงสิแล่นตำก็บ่แม่น
บ่หวงซื่อๆหวงอยากเข้ากล้องซื่อๆ เพิ่นอยากได้อยู่ เจ็ดสิบสองนะครับพี่น้องครับเจ็ดหมื่นสองนั่นล่ะเอ้าเว้าแบบภาษาจานลอยลวด นายห้อยมือใหม่ก็เลยบ่ค่อยอันนี้ปานใด เจ็ดหมื่นสองเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้ นะครับเป็นงัวใหญ่ นะครับงัวกลางไปหาใหญ่นะครับงัวเพิ่นก็ บอกง่ายๆคือว่า อยากขายแน่บ่อยากขายแน่นั่นแหละเพิ่นก็เลยเว้าสูง นะครับพี่น้องแต่ว่ากันผู้ใดสนใจก็ ถามเราเบิ่ง นะครับเล่าก็เว้าส่งเว้าว่าอยากขายแน่ก็ถึง อยากเอาไว้แน่ แต่ว่าใจนึงก็อยากขาย นะครับกันในราคาตั้งใจเพิ่นคิดไว้เพิ่นก็อยากขายอยู่พี่น้องนะครับ กันพี่น้องว่าสูงโพดก็ต่อรองราคากันเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ กันว่าราคาอยากสูงแน่ก็ต่อกันเบิ่ง นะครับทักทายมาเบิ่งหรือว่าราคา ซ้ำนี่ก็เออสมน้ำสมเนื้อนะครับเพราะว่าตัวแม่มันก็มีลูกอีกแล้วมันก็สิเป็นสามตัวแล้ว นั่นพันลูกมันมาหาคนอยู่ลูกนั่น <laughs> มึงจะมาต่ำบ่หรือจะมาจังไหนน่ะหึ หึหึ สักหน่อยหึ หูคนได้บักสักหน่อยนี่ ไปหาแม่ไปกินหยานะแม่ผลมามาเร็วๆ มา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  มาลูกมา ขันแม่น เพิ่นสิเอาไปเลี้ยงต่อก็คือได้ได้เป็นสามตัวเลยปีนี้แหละครับพี่น้องออกลูกปีนี้แหละแม่มัน นะครับพอเป็นงัวสูงเนี่ย งัวใหญ่ นะครับเพิ่นก็เลย ถึงอยากขายแน่ถึงบ่อยากขายแน่สองจิตสองใจแต่ว่าคันมีราคาได้ คือจังเพิ่นว่าไว้นะครับเจ็ดสิบสองเพิ่นก็สิขายนะครับพี่น้องครับ เนาะแต่ว่าคัน คันขายไปก็เสียดายลูกมันเพิ่นว่าลูกมันโตออกมาก็ได้แล้วเด้ ซ้ำบักเถิกนี่ก็ได้แล้วนี่สองหมื่นกว่าแล้วนี่ คันสิเบ้าก็ดีโตเถิกนี่ก็สองหมื่นกว่าแล้ว นะครับ คันบ้านเฮาก็ซื้อกันก็อยู่ประมาณสองหมื่นสอง นะครับตัวแม่มันนี่ก็ประมาณ สี่หมื่น สี่หมื่นกว่านะครับตัวอยู่ในท้องนั่นก็ หลุดออกมาก็หมื่นกว่าแล้วออกจากท้องมาก็หมื่นกว่าแล้วเพิ่นว่าไล่กันไว้สั่นเด้ ผู้เพิ่นอัน อันนี้งัวสีนวล ไล่เอาในท้องหมดเด้ แต่ปกตินี่นายห้อยก็จะบ่ไล่ให้ในท้องนี่ แต่ว่าน่ะเพิ่นว่าเสียดายเพราะมันนั่น อยู่ในท้องกำลังม่านเพิ่นว่า นะครับ เอาจะได้กระทักทายเข้ามาเบิ่งพี่น้องเพิ่นว่าให้มาทายให้แน่ เห็นมื้อนั้นเชฟไม่ขายงัวเพิ่นก็เลย มาทายในสูเพิ่นว่าเทื่ออัน เราไปสอนบ่พระลาแล้วเราไปไส
สงสัยว่าไปสอบสอนอยู่บ่ได้ยังเงียบๆลูกหลาน
เต้โอ้ยหาสอนปลาซิวแล้วเนาะแม่นางเนาะ
ตกตกไปมาหาไล่ไปไปรถดอก
อ่า แสดงว่าไปสอนแล้วเจ้าของงัวเพิ่น ว่าสิถามราคานี่คือนิ่งไปหรือจังไดซั่นนี่ หรือลดลงได้อยู่ จักเล็กจักน้อยผู้เตือผู้ไปผู้มาก็พอได้ ไปหน้ามาหลังค่าน้ำมูกน้ำมันซั่นเด้ นะครับเตือพี่น้องเพิ่นสนอกสนใจทักทายเข้ามาเล่นน้ำกันนะครับเบิ่งหุ่นเบิ่งห้างเพิ่น เตือผู้ลางคนเพิ่นมักเนาะเอาผู้ใดบ่มักก็ว่าบ่ว่ากัน นะครับเตือผู้มีผู้เพิ่นมักนะครับ เนี่ยมันคือจับได้อยู่ซั่น
ถ้ามีแขกมามันจะแข็งเลย
มันอยากหวงกัน
ต้องของลูกมัน
อยากหวงลูกโอ้นั่นนี่น้ำมันย่อยอยู่อยู่ก้นมันนั่นแสดงว่ามัน มันม่านได้หลายเดือนเติบแล้ว ยอยอยอโลกยอ
แต่อยู่ปกติก็บ่ได้ไปแก่แล้วมันตื่นคนเท่าแก่
ตื่นคนตื่นคนคนหลายซื่อๆดอกปล่อยเพิ่นโลดอย่าไปซุนเพิ่น ให้พี่น้องเบิ่งหุ่นเบิ่งห้างเพิ่นซื่อๆได้เด้อนี่
โอ้ยายนะ
ใหญ่หนาเปเล็ดเปียด
นะเด็ก กินยาก็ดี
กินยาดีนะครับลูกในท้องก็สิใหญ่ติเบิ่งทรง
แต่ช่วงนี้มันอยากอยากแก้แน่
อืม แต่ซุปนี่บ่บ่ขายเนาะซุปนี่เนาะ
บ่ตัวนี้บ่แมันคงเชียงบ่คงดวงบ่คงหยัง
โอ้ตัวนี้ของอ้าย
อืมพูด
โอ้ก็บักทึกหน่อย
ทุ่มเพิ่นผมตกถึงหน่อย
โอ้ลูกมันก็คือกันกับเมียข้างนอกตัวนี้เนาะตัวนี้เพิ่นบ่อยากขายเนาะตัวนี้เนาะ คู่นี้บ่ทันว่าอยากขายพี่น้องครับ
บ่โดนดอก
บ่โดนดอกว่าติ
แต่ว่าบักนี้เป็นตาสั่งกว่า
แต่กันได้ราคาก็โอ้ค่าเกินได้เราก็ดีเนาะ
บักนี้ขี้ดื้อกว่า
มันได้ลงมาคือเขาลุยครับ <laughs>
มันหมุนจนหมุนเบิดเลยสวน
โอ้กินมืออีกแล้วโอ้เลียมืออีกแล้วโอ้โอ้ โอ้ย
บักนี้บ่บ่คืออ้ายเด้อยากอยากดื้อ โดนหน้าโดนหลังหมอนี่
อืมอันนี้สิเป็นลักษณะงัวใหญ่เนาะงัวกลางไปหาใหญ่หมดแล้วครับพี่น้องครับ ราคาก็เลยสูงหน่อยจังหน่อย
มันหาว
บางทีล่ะ
บักอ้ายก็จะหูเป็นหูหู
เลียมือจนเปียกเบิด บางด้านอ้ายมันมันว่าตัวนั้น
เอออ้ายกูรักแม่แต่ว่ามันแม่มัน
อ้ายคนละแม่อยู่แต่ละคอกเดียวกัน
บามันบามัน
โอ้ยมุนเบิดละสวนอกพริก
บ่ให้เขาก็บ่ได้
เออบ่ให้เขาเครียด
เออเครียด
<laughs> เครียดปานเจ้าของงัว
หัวมันหลานเด้
อันนี้บามันเนาะ กันสิบอกแบบภาษานายห้อยเพิ่นก็บามันเนาะตัวนี้เนาะ
เออรับรักกับบ้ามันแดงละมันแมนืบ้าดำ
อ ม บามันแดง เชฟใหม่เพิ่นก็เหลืองัวเถิกตัวเดียวหาหมูมาใส่บ่ทันได้อยู่ งัวก็ กำลังแพงครับช่วงนี้นะครับงัวราคางัวกำลังแล่นขึ้นนะพี่น้องเด้อนะครับผู้ใดอันซื้อไว้ก็ดีคือกันล่ะพี่น้องนะครับเพราะว่าราคางัวกำลังขึ้น นะครับแล่นขึ้นจวดๆแล้วช่วงนี้นะครับ อยู่ตลาดกระซ้ำนี่ครับบ่แม่น สี่ห้าหมื่นพุ่นติซ้ำเนี่ย
ตัวนี้แม่ลูกมันจองนมลูกมันกินนมหลายมันจะหยอดหยอดแน่
อืม มันตัวใหญ่เนาะแต่ว่ามันหนังจากจอยจักหน่อยนึงแต่ว่าขุนเอาข้าวเดียว
เออ เออลูกมันยานม
หญ้าหลายๆเนี่ยบ่ต้องห่วง
อ้วนพี่ไว้แม่นี่ก็ได้กินยาก็ดีคือกัน
ครับ อันนี้เพิ่นบัดบ่ขายโอ้ได้ได้ปองออกมาน่ะ
หมุนออกเลยแล้ว
ว้ายมานี่มา มานี่มาบักขี้ดื้อมึง ก็ขี้ดื้อแท้ กินนอนมือคนหืมหืมบักมุมนี่มันก็ขี้ดื้อแท้นี่ หืม นี่
มักหยอกครับบ่ให้บายดอก
อ่า
บ่คืออ้ายอ้ายนี่
โอ้ยหนอกำลังขึ้น
เออ
ฝนไปหากันแล้วไปหากันแล้ว
อ้ายจังให้บาย
อืม
นักกระเดียวคิงมัน
โอ้ตัวนั้น ตัวนั้นเป็นลูกลูกรุ่นอ้ายมันเถอะ
เอออ้ายกับน้องไล่กันเดือน
นี่ไปหากันแล้วพี่น้องเอ้ย
ไล่กันจักเดือนนี่ละ
แต่ว่าหุ่นห่างบ่ต้องห่วงพี่น้องครับได้การครับเขาตำราเลย
ได้การ เขาเกียนได้ ท่านกันพอดี
เขาตำราเลยแต่ว่าอันคันแม่นสมัยตะกี้เนาะ
หมอน่ะเกิดก่อนอยู่แต่ สิซ้ำกันล่ะ
คันสมัยตะกี้ก็แก่เจียนเนาะงวดแล้วนี่
เกิดก่อนน้อยกว่าถ้าเบิ่ง
เออสงสัยบ่เกิดก่อนสิได้ก่อนมัน
เออ มันคนละพันเด้
เพราะว่าแม่
หมอในบามันเด้
อืม
บักมุมนี่เพิ่นแม่สูง
อืม
เพิ่นแม่ต่ำบัดเพิ่นก็เลยบ่นั่นสิน้อยกว่า
แต่ว่าขาเนี่ยใหญ่
ได้ได้โพนหมออ้ายนั่นได้แม่โพน
อ่าได้พ้นได้พ้น บางทีแม่มัน
ได้นะ ได้นะ
เบิ่งแม่มันตีล่ะพุ่นอ่ะเฮ็ดเอ็ดเปียดอยู่พุ่น
อืมได้นะแต่ว่าบ่สูง
ว่ายๆฝนก็สิมาแล้วบัดก็สิขายของจังได๋นี่
โอ้ย
ใกล้สิค่ำแล้วนี่
เขาค่อยเหลืองไปแล้ว
ไปเลย
โอ้ยพุ่นน่ะขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ย
ได้ปีๆมาแล้วโอ้โอ้สบายมา
โอ้ตายตายมาอีหลีซะเนาะบัดนี้เนาะ
เฉพาะไปสิอยากนอนมันว่ามันเจ้าของขี้คร้านฝนสิตกตัวนี้
เอ้าคันฝนตกข่อยมาสิได้ขายของเฮ็ดกับข้าวไปบักหลายนึง
ไปละไป
แข่งฝนขาย
โอ้ยพุ่นน่ะมาเลยแม่แหล่มาแล้วพี่น้องเอ้ย เอาเอาเอาจะได้ทักทายมาเล่นน้ำกันพี่น้องครับงัวตัวอันของพ่อใหญ่ใสสามหมื่นเจ็ดนั่นกะมีพี่น้องทักมาหลายคนอยู่ เพิ่นว่ากันอยู่ใกล้เขตนี่ก็สิมาเอาอยู่ดอกเพิ่นว่านะครับตัวนั้น สองแม่ลูกแต่เป็นงัวอยากออกงัวน้อย งัวกลาง นะครับแต่ว่าซุ่มนี่สิเป็นงัวพันธุ์นะครับเพิ่นก็เลยราคาสูงในจักหน่อยนะครับเนาะเอาจะได้ทักทายมาเล่นน้ำกันครับจานร้อยได้ครับงัวแม่ยานางสุดนี่นะครับมีสองตัวสีแดงนะครับสองแม่ลูกนี่เพิ่นสิขายนะครับจังไดก็ต่อรองราคากันมาได้นะครับพี่น้องครับเจ็ดหมื่นสองนะครับเป็นงัวพันธุ์ใหญ่นะครับงัวงามเพิ่นเพิ่นว่านะครับคันใดราคาถือใจเพิ่นจังสิขายนะครับบอกง่ายคือเพิ่นบ่ค่อย บ่ค่อยอันอันนี้ปานใดเพิ่นก็เลยว่า บ่ค่อยฮ้อนเงินปานใดถ้าเอาง่ายกับบ้านเฮาก็ดี <laughs> คันฮ้อนเงินนี่โห เอาแล้วนะเราได้หั่น
ก็ก็เงินขาดกระเป๋าแต่ว่าบ่ทันอันบ่ทันอันติดลบ
อ่าๆบ่ทันฮ้อนแฮง
เออบ่บ่ทันติดลบ
บ่ทันฮ้อนแฮงเออเอาเอาบอกเล่าซะดาปะล่ะ
วันถึงวันถึงถึงขั้นวิกฤต
บ่ทันถึงขั้นวิกฤตแต่ว่าก็บ่เป็นหยังแต่ว่าเพิ่นเจ้ามาแล้วเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้ซ้ำนี้ราคานี้นะครับพี่น้องครับเอาลองมาจ่ายจี้จุยกันเบิ่งนะครับเอาคลิปนี้เอาซ้ำนี้พี่น้องฝนมาแล้วไปแล้วครับเชฟใหม่ครับพลานะครับนายพันอันนี้ก่อนนายนายห้อยลอย นะครับนายห้อยใหม่ฝนตกแล้วคือสิตกละตี้เพิ่งส่งแหล่มาแล้วเอาคลิปนี้เอาซ้ำนี้นะพี่น้องครับ